สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์อีกเหมือนเดิมนะครับก็คือมีพี่น้องของเรานะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของเรานะได้ถามเข้ามาเกี่ยวกับการเปลี่ยนชุดคลัตช์ ปัญหาที่ถามเข้ามาก็คือได้ไปทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์มาแล้วนะครับอ่าน่าจะเปลี่ยนเฉพาะชุดคลัตช์เปลี่ยนแล้วนะครับเวลาที่ขับขี่นั้นเขาบอกว่ารถมันกระตุกนะครับอ่ามันกระตุกอยู่ช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับพอรอบสูงไปแล้วหายพอยกคันเร่งรอบต่ำลงมานะครับน่าจะเป็นเร่งขึ้นไปอีกนะครับมันมีอาการกระตุกนะผมก็เลยสงสัยเรื่องของชุดคลัตช์นะครับแล้วก็มี อีกหนึ่งเคสนะครับที่ถามเข้ามาว่าคลัตช์หมดผมเปลี่ยนเฉพาะชุดคลัตช์ได้ไหมโดยผมจะใช้เป็นโครงสร้างของแท้ อ่าโครงสร้างของแท้โครงสร้างเดิมนะครับอาจจะเป็นผ้าคลัตช์เทียมนะครับจะมีปัญหาจะมีผลอะไรไหมดังนั้นในคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเพื่อไปเป็นแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาเพราะว่าอาการรถกระตุกรถสั่นพวกนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเกิดมาจากเรื่องของระบบน้ำมันระบบไฟนะครับหรือ สิ่งที่ผมเคยเจอนะครับสิ่งที่ผมเคยเจอนั่นก็คืออะไรรู้ไหม บูชสวิงอาร์มนะครับทุกท่านบูชสวิงอาร์มหลวมนะครับเวลาที่ท่านกระชากคันคันเร่งนะครับบูชสวิงอาร์มหลวมเวลาท่านกระชากคันเร่งปั๊บนะครับโซ่มันดึงนะครับโซ่มันดึงนะโซ่ดึงสเตอร์ทีนี้บูชสวิงอาร์มมันหลวมมันทำให้สเตอร์อ่าสเตอร์มันดึงกันกับสวิงอาร์มสวิงอาร์มมันโยกมีระยะโยกนะครับตัวนี้ก็มีส่วนนะครับทำให้รถของเรามีอาการกระตุกได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นให้ไปดูด้วยว่าแท่นเครื่องหลวมไหมบูชสวิงอาร์มหลวมไหมนะครับลูกปืนลงลูกปืนล้อนะครับมันหลวมหรือเปล่านะครับและก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของหัวเทียน นะครับรถกระตุกรถสั่นนะครับบางที นะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นที่คลัตช์นะครับมันอาจจะเป็นที่ ระบบไฟนะครับอย่างเช่นหัวเทียนหมดสภาพหัวเทียนระยะเขี้ยวมันห่างให้พี่น้องสังเกตอย่างนี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของเขี้ยวหัวเทียนในกรณีที่เป็นรถหัวเทียนเกลียวสั้น ในกรณีที่เป็นรถหัวเทียนเกลียวสั้นเวลาท่านลากเกียร์ อ่าเวลาท่านลากเกียร์สุดปลายเกียร์สุดคันเร่งทุกเกียร์เวลาท่านเร่งไปสุดคันเร่งทุกเกียร์มันจะสะดุดปลายนะครับมันจะเร่งไม่ไปมันจะสะดุดปลายนะครับนั่นก็คือระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนมันเยอะเกินไปนะครับอ่าหรือว่าหัวเทียนเบอร์มันต่ำเกินไปมันร้อนมันบอดตอนรอบสูงนะครับก็ลองเปลี่ยนเบอร์หัวเทียนดูนะครับถ้าเป็นหัวเทียนเกลียวยาว ถ้าเป็นหัวเทียนเกลียวยาวให้สังเกตดูช่วงความเร็ว ห้าสิบถึงหกสิบ มันจะมีอาการวูบลงเล็กน้อยนะครับวูบลงเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นไปเป็นปกตินะครับนั่นก็คืออาการของระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนนะครับอ่าทีนี้เรามาดูนะครับปัญหาและก็อาการของชุดคลัตช์อย่างที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ถามเข้ามาว่า อ่าเปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับเฉพาะผ้าคลัตช์เรา นะครับสามารถทำได้ไหมมันจะดีไหมมันจะมีปัญหาไหมหรือรวมไปจนถึงนะครับอ่าเพื่อนๆที่บอกว่า รถมันสั่นนะครับในรอบต่ำพอรอบสูงหายแล้วยกคันเร่งลงมาที่รอบต่ำแล้วก็เป็นอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันนะครับผมสงสัยว่าจะเป็นที่ชุดคลัตช์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของชุดคลัตช์นะครับบางครั้งบางทีเวลาที่เราไปซื้อนะครับชุดคลัตช์มามันจะมาเป็นชุดแบบนี้ถ้าเป็นของเทียมนะครับถ้าเป็นของเทียมท่านซื้อมาเป็นชุดในลักษณะแบบนี้ทีนี้นะครับอ่าทำไมนะครับทุกๆคลิปนะครับเมื่อเราไปซื้อทำอ่าทำการซื้อชุดคลัตช์ของเทียมมาหรือว่าของเกรดท้องตลาดมานะครับทำไมผมถึงต้องบอกว่าให้ใช้โครงสร้างของแท้ของเดิมนะครับอ่าสาเหตุมันเป็นอย่างนี้ โครงสร้างที่เป็นของเทียมบางยี่ห้อนะครับเกรดท้องตลาดบางยี่ห้อนะครับเวลาเรามาใช้เสาตรงนี้นะครับเสาตรงนี้มันจะหลวมมันจะคลอนนะครับอาทิตย์เดียวหลวมคลอนแล้วก็จะมีเสียงดังมีผลทำให้รถของเรามีอาการสั่นกระตุกได้เช่นเดียวกันเด้อ นะครับอ่าเสาพวกนี้นะครับถ้าหากว่าจำเป็นจริงๆของเก่าก็เป็นโครงสร้างเทียม อ่าไปซื้อชุดมาใหม่ก็ของเทียมเหมือนเดิมนะครับให้ทำการเชื่อมติดเลยนะครับเชื่อมแต้ม สองจุดสาม จุดก็ว่ากันไปเพื่อไม่ให้เสามันโยกมันคลอนนั่นเองนะครับทีนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเสียงดังอันเนื่องมาจากเฟืองตัวนี้หลวมนะครับเฟืองตัวนี้ขาดก็มีนะครับดังนั้นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แนะนำให้ใช้โครงสร้างของแท้นะครับอ่าโครงสร้างเดิมผ้าคลัตช์ใหม่ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับทีนี้อีกปัญหาหนึ่งนะครับของการที่เราไปซื้อชุดผ้าคลัตช์ของเทียมมานั่นก็คือนี่เลย สปริง สปริงที่มากับชุดของเทียมมักจะขาดเพราะว่าบางยี่ห้อสปริงตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวน้อยๆพี่น้อง เวลาขาดมันกลางมันก็ยืดมันก็ขาดพี่น้องมันโตน้อยเกินนะครับอ่าดังนั้นให้พิจารณาด้วยแต่นะครับผ้าคลัตช์บางยี่ห้อดันไม่มียางกระแทกอ่ายันไม่ดันไม่มียางซับเสียงนะครับไม่มียางกระแทกคลัตช์ก้อนนี่ดัง โอ้ยไม่อยากจะพูดนะครับต้องพิจารณาเอาเป็นยี่ห้อยี่ห้อไปนะครับยี่ห้อดีก็ดียี่ห้อไม่ดีก็ไม่ดีอย่างเช่นนะครับในเคสนี้ชามคลัตช์ชุดนี้นะครับทำไมถึงต้องได้เปลี่ยนออกเหตุผลมันเป็นจังซี่พี่น้อง เอฟ ซี คนก่อนเขาไปเปลี่ยนเฉพาะชุดผ้าคลัตช์อ่าตัวนี้จะเป็นผ้าคลัตช์ยังใหม่ๆอยู่เลยเห็นไหม ผ้าคลัตช์ยังใหม่อยู่เลยนะครับทีนี้พอไปทำการเปลี่ยนผ้าคลัตช์ออกแล้วนะครับ ชามตัวนี้ไม่เปลี่ยน ชามตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะครับพอชามมันไม่เปลี่ยนเป็นยังไง อ่าเห็นไหมชามมันสึกนะครับพอชามมันสึกสึกไปสักหนึ่งมิลเนี่ย ชามมันสึกสึกไปสักหนึ่งมิลองศามันเพี้ยนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี องศามันเพี้ยนนะ เวลาที่องศามันเพี้ยนนะครับ เวลาที่องศามันเพี้ยนไปปั๊บนั่นหมายความว่ามันกว้างขึ้นนะครับพอชามคลัตช์มันกว้างขึ้นแล้วทีนี้ผ้าคลัตช์นะครับมันอยู่เท่าเดิม มันอยู่ในองศาเท่าเดิมใช่ไหม เวลาคลัตช์มันกางออก เวลาคลัตช์มันกางออกทีนี้มันจะเอาครึ่งครึ่งเดียวนะครับ เอาครึ่งเดียวไปสัมผัสกันกับชามคลัตช์มันไม่เกาะเต็มหน้ามันก็เลยเกิดอาการคลัตช์ลื่น นะครับทุกท่านนะนี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่า เวลาเปลี่ยนผ้าคลัตช์เวลาเปลี่ยนผ้าคลัตช์ แนะนำให้เปลี่ยนพร้อมกันเลยชุดนี้ทั้งชุดพร้อมกันนะครับอ่าอย่าไปเปลี่ยนเฉพาะผ้าคลัตช์ถ้าเปลี่ยนเฉพาะผ้าคลัตช์ชามมันสึกนะครับชามมันสึกเส้นผ่าศูนย์กลางมันโตกว่าปกติดังนั้นผ้าคลัตช์มันจะจับไม่เต็มหน้ามันก็เลยเกิดอาการคลัตช์ลื่นรวมไปจนถึงไอ้เส้นลายๆพวกนี้ นะครับผ้าคลัตช์ใหม่กับผ้าคลัตช์เก่าเห็นไหมร่องมันลึกไม่เท่ากันแล้วทีนี้ร่องลึกร่องแคบร่องกว้างไม่เท่ากันมันไม่ลงเต็มหน้านะครับมันจะมาค้างอยู่ข้างบนเนี่ยเส้นนูนๆมันจะมาค้างอยู่เส้นนูนๆข้างบนเนี่ย นะครับทำให้มันจับไม่เต็มหน้านะครับมันก็เลยเกิดอาการลื่นหนักเข้าไปอีกนะครับในกรณี คลัตช์ลื่นสังเกตง่ายๆเวลาเราออกตัวรถจะสั่นๆสั่นๆกระตุกกระตุกกระดึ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 กแล้วก็พุ่งไปนะครับทุกท่านนะพอรถมันพุ่งไปแล้วนะครับมันก็เป็นปกติพอรอบต่ำลงมาทีไรเราเร่งเครื่องขึ้นมันก็จะสั่นเหมือนเดิมสั่นกระตุกกระตุกกระตุกนะครับแล้วมันก็จะนิ่งนะครับอ่าเพราะว่าในช่วงที่คลัตช์กลางออกมันกลางยังไม่เต็มที่มันสัมผัสไม่เต็มหน้านะครับมันก็มีอาการสั่นกระตุกพอรอบสูงๆคลัตช์มันกลางออกแน่นกลางออกแล้วก็เบียดกันกับชามคลัตช์เต็มหน้านะครับอัดกันแน่นมันก็อ่าหายลื่นนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่นะครับหรือว่าเราจะใช้ให้หมดแบบนี้เลยก็ได้ <laughs> นะครับค่อยทำการเปลี่ยนถ่ายทีเดียวนะครับยกชุดไปเลยนะครับทุกท่านนะฝืนขี่นะครับแบบนี้ก็คือฝืน ฝืนขับขี่นะครับจนว่าอ่าหมดแบบนี้นะครับแต่ยังไม่โหดนะ เคยเห็นไหมชามคลัตช์ระเบิดเนี่ยมันบางเยอะแล้วก็คลัตช์มันกลางออกตัวนี้ระเบิดออกเลยนะครับทุกท่านนะเอออันนี้ก็เคยเจอมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ